วันนี้เน้นมีรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มาแนะนำนะคะ บอกเลยว่าคันนี้จัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ Double Cab นะคะ สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบ จุดยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ ที่สำคัญใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เมษาพารวยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะได้เงินกลับบ้านไปนะคะ สองหมื่น บาทนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังช่วยผ่อนอีก ห้า เดือนเต็มๆนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีลุ้นโชคใหญ่อีกด้วยนะ สิบสอง ล้านนะคะ หนึ่งรางวัลด้วย ใครที่สนใจโอนจองมาได้เลยนะคะ สุดคุ้มเลยนะ หรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่าง หรือ add Line มาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากๆ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ คันนี้กระจังหน้านะคะโฉมแบบนี้คือสวยมากเลยนะ นี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ชุดแต่งครบเครื่องเลยนะคะ คันนี้มาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นล้อเดิมนะคะ ล้ออลลอย โอ้โห สวยมาก นี่ จากโรงงานเลยนะ ใช้ยาง Bridgestone นะคะ นี่ ด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวตำแหน่งกระจกมองข้างพับเก็บได้นะคะ ด้านล่างก็จะมีบันไดข้างให้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านกระบะท้ายกันดีกว่ากระบะแม็กไลเนอร์นะหูแม็กไลเนอร์ก็ใหม่อยู่นะคะ ใหม่มาก มีกันชนท้ายให้นะคะ นี่ แล้วก็คันนี้ก็จะมีกล้องถอยมองหลังให้ด้วยนะ นี่ สวยมาก เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยค่ะ โอเค พอเข้ามาข้างในแล้วนะคะ โอ้โห คันนี้ก็มีจอให้ด้วยนะ มี navigator นำทางด้วย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอากุญแจมา แห่ <laughs> ก็พวงมาลัย multifunction นะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ รับสายวางสายได้บนพวงมาลัยได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้ใช้งานคล่องมากๆนะคะ แอร์ ปรับแอร์ได้ สี่ speed เย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวบอกเลยนะคะ แล้วก็มีจุดสำรองไฟ มี ยู เอส บี นะคะ นี่ ใช้งานปกตินะคะ ด้านหลัง ดูสิ ด้านหลังมันจะพับเบาะได้ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวให้ชมด้านหลัง นี่ ด้านหลังสามารถพับ พับเบาะได้ด้วย เป็นไงล่ะ สี่ประตูพับเบาะได้ด้วย นี่ สุดมาก บรรทุกของได้ บรรทุกคนได้ บอกเลยว่า สี่ ประตูคือคุ้มมากๆ ใครที่ต้องการรถที่แบบใช้งานได้หลายรูปแบบ คุ้มมากๆเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ นะคะ รุ่นนี้เป็นปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะโปรโมชั่นเมษาพารวยนะคะคันนี้จัดหนักจัดเต็มให้เลยรับเงินกลับบ้าน สองหมื่น บาทช่วยผ่อนอีก ห้า เดือนเต็มๆเท่านั้นยังไม่พอลุ้นรางวัลใหญ่อีก สิบสอง ล้านเป็นไงล่ะพี่คุ้มมากๆโอนจองมาได้เลยติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างหรือ add Line มาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะคะอย่าลืมค่ะรถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกที่นี่ค่ะสามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ